ผู้เสียชีวิตจากไฟป่าครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในเมืองลาไฮนาเกาะมาวีรัฐฮาวายของสหรัฐ เพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย หกสิบเจ็ด รายแล้ว และมีแนวโน้มที่จะพบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก เนื่องจากยังมีผู้สูญหายอีกจำนวนมาก นายกเทศมนตรีเขตมาวีเคาน์ตี้ระบุว่าเมืองลาไฮนาซึ่งเป็นเมืองประวัติศาสตร์ ถูกไฟเผาทำลายจนหายไปทั้งเมือง ขณะที่พลเมืองระบุว่าบ้านเรือนและธุรกิจของพวกเขาถูกไฟเผาทำลายเสียหายทั้งหมด สิ่งที่เหลืออยู่ในประวัติศาสตร์ท้องถิ่นคือขี้เถ้าและฝุ่น แม้ว่าไฟป่าจะถูกควบคุมได้แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งดับไฟป่าต่อไป ท่ามกลางซากไหม้เกรียมของบ้านเรือนและอาคารกว่า หนึ่งพัน หลังที่ถูกไฟเผาทำลาย นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังนำสุนัขกู้ภัยดมกลิ่นมาเข้าร่วมในภารกิจครั้งนี้ด้วย ด้านประชาชนหลายพันคนยังไร้ที่อยู่อาศัย และชาวเมืองมาวีเกือบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนยังคงไม่มีไฟฟ้าใช้ เช่นเดียวกับระบบการสื่อสารที่ยังใช้การไม่ได้ ด้านอาสาสมัครจำนวนหนึ่งได้รวมตัวกันบริเวณอ่าวมาอาไลอา เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น เพื่อจับมือกันสร้างเป็นห่วงโซ่มนุษย์สำหรับใช้ลำเลียงนมผง ผ้าอ้อมเด็ก เสื้อผ้า น้ำมัน และสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ไปยังเรือที่จะส่งความช่วยเหลือไปยังเมืองลาไฮนา ขณะที่กัปตันเรือวางแผนที่จะเดินทางไปยังพื้นที่ประสบภัยพิบัติ แล้วนำสิ่งของต่างๆส่งถึงประชาชนด้วยเจ็ตสกี ขณะที่เจ้าหน้าที่ยามฝั่งของสหรัฐเปิดเผย
Tuesday evening, forty-five foot Responsibility crew arrived on scene and rescued.
ว่า ได้ช่วยผู้ประสบภัยสิบเจ็ด คนที่ลอยคออยู่ในบริเวณนอกชายฝั่งเกาะฮาวายได้แล้ว ทั้งหมดอาการคงที่